ครับสวัสดีครับพี่ๆน้าๆนะครับ ผมมื้อนี้ผมมาเบิ่งตั๊กแตนนะครับมาเบิ่งตั๊กแตนของวัยรุ่นหมู่แปดนะครับฟาร์มตั๊กแตนวัยรุ่นหมู่แปดนะครับ เพิ่นเอาไปให้ผมชิมเบิ่งโอ้มันแซ่บแฮงนะครับการเลี้ยงของเพิ่นเนี่ย สุดยอดนะครับผม ผมก็เลยมามาเยี่ยมที่ฟาร์มนะครับเพราะว่าผมบอกไว้ว่าสิพามาเบิ่งที่ฟาร์มนะครับเพราะว่าเพิ่นเอาไป มาฮอดว่าเพิ่นเอาไปฝากนะครับ <laughs> ของฟรีนะครับก็เลยมานะครับเพิ่นว่ามาฮอดฟาร์มได้กินฟรีนะครับผมก็เลยฟ้าวมานะครับมาเบิ่งไข่นะครับเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนวิธีตั๊กแตนไข่ นี่มันสิจับกันแนวนี้ จับคู่ตัวผู้จะตัวน้อยนะครับตัวเมียจะตัวอยู่ข้างล่างนะครับตัวเมียตัวตัวใหญ่นะครับ คือ พร้อมจะไข่นะครับแนวนี้มันจับคู่แล้วพร้อมจะไข่นะครับก็จะมาเบิ่งไข่มันว่าไข่มันเป็นจังไดนะครับใส่ไข่มัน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 เป็นจังได
ครับ
ไข่ไข่ตั๊กแตนนะครับ ไข่ตั๊กแตนที่คือไข่โอ้ตายจุดชีวิต
ตัวนี้ผมออกไหมครับตัวนี้
โอ้
ออกใหม่ๆเลยนะครับ
ไข่มันออกใหม่ๆเออ
เพราะว่ามันยังไม่ได้แห้งนะครับ
ไข่มันเป็นแทงเป็นหลอดแนวนี้มันแสดงว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะจักมือมันจังสิออกบัดนี้มันเป็นแนวนี้จักมือมันจังสิออกเป็นตัว หลายมือบ่
ประมาณเกือบสองอาทิตย์ครับสิบกว่าวันนะครับ
สิบ เอ่อตี
สิบ สิบสิบห้าวันเอาตีไปสิบห้าวันครับสิบห้าวัน
อ่าตีราวๆสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์นะครับตีราวๆสองอาทิตย์จะฟักตัวนะครับตอนนี้มันเป็นแทงอยู่
ใช่ครับ
ฝังตัวในขี้ดินทรายนะครับเป็นแทงอยู่นี่แล้วไข่ตั๊กผมก็บ่เคยเห็นหรอกครับแนวนี้ผมเห็นถลอแนวนี้ก็สิมัน เห็นอยู่นำนำขี้ดินทรายก็บ่ฮู้ว่ามันอิหยังแล้วแนวนี้ เฮ็ดขอรออยู่ ถ้ามันแข็งหักได้บ่มันแข็งมันจะหักหักหักเบิ่งข้างในได้นะแต่บัดนี้มันอ่อนนะครับ
ตัวตัวตัวนี้มันฟองนะครับตัวนี้ฟองฟองเป็นฟองน้ำนะครับ
มันเพิ่งออกนะครับ โอ้มันเป็นฟองน้ำ
ตัวตัว ฟองน้ำตัวไข่ตัวไข่ยืนนะครับตัวยืนไข่
อ๋อข้างบนเป็นฟองน้ำนะครับ
ฟองน้ำ
นี่เป็นฟองน้ำแปะๆเลยเป็นฟองน้ำนะครับตัวข้างล่างนี่เป็นไข่ไข่อยู่ข้างล่างนะครับกับบ่ นี่ไข่ตั๊กแตนผมก็บ่เคยเห็นโอ้แข็งๆตัวนี้แข็งๆตัวนี้อ่อนๆตัวนี้อ่อนๆ ตัวนี้แข็งๆนะครับเป็นไข่ก็สิเอาไว้นะเอาไปเอาไว้ให้เขานะครับ เอาไว้นะครับเอาไว้ ตั๊กแตนโมจิแม่นบ่
โมจิครับโมจิ
ชื่อมันโมจินะครับ
ซื้อไม้นะครับซื้อไม้
โอ้ย ชื่อโมจิบาดนี้ลูกออกมาจักสิชื่อหยังแหน่เนาะแต่ว่าร้อนอีหลีครับอยู่ในนี้ร้อน ร้อนคัก <laughs> ร้อนโพดอีหลีบ่แม่นร้อนส่ำหนึ่ง แต่ว่าท่อเบิ่งความร้อนนะครับเบิ่งเบิ่งความร้อนตั๊กแตนมันจะทนมักความร้อนนะครับ เบิ่งท่อท่อ พี วี ซี นี่อ่อนงอเลยนะครับ นี่เบิ่งเบิ่งจากข้างบนนี่ครับงอ ท่อนี่ โอ้ร้อนร้อนอีหลี ท่องอเลยครับมันมันใส่ความอุณหภูมินี่ ตั๊กแตนนี่มักความร้อนแม่นบ่
แม่นแม่นครับผู้ใดผู้ใดสิเลี้ยงนะครับบอกนะครับ ถ้าเลี้ยงในที่ร่มนะครับสิบ่ค่อยมีการเจริญเติบโตเร็วสิการเจริญเติบโตเขาสิช้านะครับ
อ๋อ อืม
การเจริญเติบโตเขา
ตั๊กแตนนี่มักความร้อนนะครับมันกิน
แม่น
หญ้านี่มันก็กินตัวนี้
ตัวนี้หญ้าหญ้าลำ
นี่
น้ำอ้อย
เบิ่งการกินนี่กัดกินเลยนะเออเออเออกัดคนมันห่วยมันกินคนตัวนี้ นี่มันกัดกินการกินของ กินหญ้านะครับมันก็กิน บ่ย้านมันกินคนบ่
มีแต่คนกินมัน
<laughs> โอ้ยผมเห็นจังซี่ล่ะคันหลายๆเนี่ยนี่ผมผมแปลงร่างมาเบิ่งในหนังการ์ตูนหนังการ์ตูนแปลงร่างเป็นปีกตั๊กแตนออกมานี่ห่วยผมบ่เลี้ยงหรอกครับผม <laughs> คันผมเลี้ยงผมสิปล่อยมันไปกินอยู่ข้างนอกพู้นนะครับปล่อยไปกินอยู่ข้างนอกมันหากินเองนะครับมาเตือนให้
ผสมพันธุ์กันครับนะครับกำลังผสมพันธุ์กันครับ
นี่ๆๆตัวนี้
เนี่ยกำลังผสมพันธุ์กันครับ
พร้อมพร้อมที่จะไข่นะครับนี่
นี่กำลังผสมพันธุ์ครับ
ตั๊กแตนพร้อมที่จะไข่เออมันพร้อม
นั่นนะครับวิธีผสมพันธุ์เขาครับ
มันจะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับพร้อมที่จะไข่นะครับ
แม่นะครับ
เจริญเติบโตแล้วพร้อมที่จะไข่ไงโอ้เป็นแนวนี้เนาะตั๊กแตนย้านอย่างเดียวเนี่ยย้านแต่มันแปลงร่างนะครับแปลงร่างเป็นตั๊กแตนตัวใหญ่แล้วมากินคนนะครับผมบ่กล้าเลี้ยง <laughs> เลี้ยงมันก็สิไปปล่อยนะครับปล่อยเลี้ยงเอาคืองัวนะครับตั้งชื่อเอานะครับให้มันไปหากินนำไร่นำนาไปกินหญ้านำไร่นำนานะครับก็ <laughs> ผู้ใดอยากเลี้ยงก็ลองสอบถามเพิ่นได้นะครับฟาร์มตั๊กแตนวัยรุ่นหมู่แปดนะครับเพิ่นก็แนะนำได้นะครับ หรือว่าเพิ่นมีไข่เพิ่นก็สิแบ่งติดต่อเพิ่นมาได้นะครับเพิ่นมีไข่อยู่ยามยามยามมันออกมาเพิ่นก็สิเอาไข่ติดต่อเพิ่นนะครับ คุยกันเอานะครับ ส่วนผมเพิ่นว่าคันมาฟาร์มได้กินฟรีผมฟ้าวมาปัตตนายนะครับ <laughs> ฝนตกก็มาครับเพราะว่าของฟรีเพิ่นว่าฟ้าวมาโลดว่า <laughs> โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผู้ใดที่มองกำลังมองหาว่าเลี้ยงจะเลี้ยงตั๊กแตนเพื่อเป็นอาชีพเสริมพื้นที่ใช้บ่หลายนะครับ พื้นที่นี่ประมาณเท่าใดนี่
สี่คูณสี่ครับ
สี่คูณสี่นะครับบ่หลายนะครับสี่คูณสี่ครับบ่บ่หลายนะครับ
สี่คูณสี่
พื้นที่ว่างๆที่เราทิ้งไว้บ่ได้ใช้เกิดประโยชน์เราก็ลองเอาเฮ็ดเบิ่งนะครับก็ก็บ่ได้นั่งเฝ้ามันเนาะเอาแต่หญ้ามาให้ก็ก็ไปนะครับ
บ่บ่บ่ได้นั่งบ่นั่งเฝ้าครับ
แต่ว่าตอนนี้ร้อนแรงนะครับสิตายแล้วครับก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ